ครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวง่ายง่ายเนาะครับ แกงปลากระป๋องใส่เส้น อันนี้ก็เป็นผักเป็นหอมกระเทียมพริกที่ผมเตรียมไว้เนาะครับ เดี๋ยวเราจะไปตำเครื่องกันก่อน ตะไคร้ผมก็ซอยไว้ละ ใส่ตะไคร้ลงไปก่อน ตำตะไคร้ให้มันละเอียดก่อนครับ ใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่คนมักครับ พริกครับ ผมกินเผ็ดจักหน่อย กระเทียมครับผม ตำเสร็จแล้วก็เป็นหอมหัวแดงเนาะครับ ใส่ไปตำพอมันแตกบ่ต้องละเอียดมากอะครับ เป็นเมนูง่ายง่ายเฮ็ดกินง่ายง่าย เป็นเมนูประหยัดพร้อมเนาะครับ กับแกล้มกินกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ได้ อันนี้ผมสิใส่น้ำประมาณลิตรหนึ่ง ข้างหม้อรอน้ำเดือดครับ พอน้ำมันเดือดได้ที่เราก็ใส่ไอ้ที่เราตำไว้ ใส่ลงไปให้มันเดือด รอมันเดือดจักหน่อย เราก็จั่งเอาปลากระป๋องลงเนาะครับ เส้นนี่ผมสิใส่เป็นเส้นอ่อน แต่ผู้ลางคนเพิ่นมักเพิ่นสิใส่เป็น วุ้นเส้นเนาะครับ หมู่เส้นแข็งเส้น แล้วเพิ่นเอามาแช่น้ำแล้วเพิ่นก็ลง แต่ผมมักเป็นแบบเส้นอ่อนเส้นนุ่มอะครับ อันนี้เราก็มาปรุงเครื่องใส่ผงชูรส น้ำปลาร้าครับ ตามด้วยน้ำปลา น้ำเดือดให้เครื่องเคียงมันออก กลิ่นมันออกจักหน่อย เราก็จั่งเอาปลากระป๋องลงเนาะครับ ปลากระป๋องผมสิใช้สองกระป๋องเนาะ ก็แล้วแต่คนมักครับ เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลาย พอเดือดจักหน่อยเราก็ใส่เส้น ตามด้วยเส้นครับ อันนี้ใส่เส้นแล้วผมก็สิปิดแก๊สเนาะ ดับแก๊สแล้วก็ตามด้วยผักอีตู่บ้านเรานี่ครับ ผักใบแมงลักครับ ลงไป หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม เฮ็ดบ่ยากครับ เฮ็ดแป๊บเดียว กินง่าย แซ่บพร้อม หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ขอบคุณที่รับชมครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ